ใครๆถึงหลงรักจอห์นนี เดปป์ วันนี้เรามาดูดีกว่าว่าเหตุผลอะไรคนทั่วโลกถึงหลงรักเขา มาดู9หนังโคตรฮาหลุดโลก ถึงบ้า แต่ทำให้คนดูทั้งโลกรัก เรื่องที่1นะคะ เขารับบทเป็นจอห์น ดิลลิงตัน จากภาพยนตร์เรื่อง Public Enemy ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยเขาเป็นจอห์น ดิลลิงเจอร์ ซึ่งยกให้เป็นตำนานของจอมโจรชื่อดังกระฉ่อนในยุค 1930 จอห์นถูกตีตาให้เป็นอาชญากรเลขหนึ่งของหน่วย FBI เนื่องจากเขาทำการปล้นธนาคารมากมายในช่วงยุคเศรษฐกิจตกต่ำ แต่อย่างไรก็ตามการลงมือปล้นของเขากลับสร้างชื่อเสียงชื่นชมให้กับประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก เนื่องจากเคยถูกจับแค่ 3 ครั้ง แต่ก็ยังสามารถแหกคุกหลบหนีออกมาได้ทุกครั้ง ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่น่าสนใจ เนื่องจากว่านี่เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่ได้ผู้กำกับยอดฝีมือ นอกจากเดปป์ยังได้ร่วมประชันบทบาทกับคริสเตียนเบลแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นดาราที่มีพลังด้านความสามารถทั้งคู่ มิหนำซ้ำทั้งคู่ยังมอบการแสดงที่มีเคมีอันแสนลงตัวได้ดีจริงๆ เรื่องที่2นะคะ เขารับบทเป็นเอ็ดวูดจากเรื่องเอ็ดวูดเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริง งานเนี้ยเดปป์ขอรับบทเป็นบุคคลในวงการภาพยนตร์ เพราะว่าในหนังเรื่องเนี้ยเขารับบทเป็นเอ็ดวูดว่าที่ผู้กำกับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดห่วยตลอดกาล เดปป์ยังคงมอบการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใส่ทั้งความเพี้ยน ความฮา ซึ่งก็สร้างความหัวเราะให้กับคนดูในบทบาทของหนังเรื่องนี้อย่างมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอความสัมพันธ์ มิตรภาพ และความรักในศิลปะภาพยนตร์ได้อย่างงดงาม น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ เรื่องที่3 อิคาบอดเครน จากภาพยนตร์เรื่อง Sleepy Hollow เดปป์แท็กทีมกับผู้กำกับคู่บุญทิมเบอร์ตัน มาในบรรยากาศของสไตล์แบบโกธิก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมฆ่าตัดหัวที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Sleepy Hollow โดยชาวบ้านได้ร่ำลือว่าเป็นฝีมือของผีขี่ม้าที่หัวขาด เดปป์รับบทเป็นนายตำรวจสืบสวนอาชญากรรม ผู้ซึ่งต้องมาไขคดีว่าใครเป็นผู้ลงมือด้วยวิธีการสุดโหด เขาไม่เชื่อในเรื่องราวที่ชาวบ้านร่ำลือ จนกระทั่งในที่สุดเขาก็ดันได้มาพบเจอตัวกับผีหัวขาดขี่ม้าด้วยตาของตนเอง เรื่องที่ 4 นะคะ สวินนี่ทอดจากภาพยนตร์เรื่อง สวินนี่ทอด เป็นภาพยนตร์แนวมิวสิคัลถือได้ว่าเป็นผลงานที่สำคัญของป๋าเลยทีเดียว เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นตัวส่งให้เขาได้ชิงออสการ์และรางวัลลูกโลกทองคำซึ่งสุดท้ายแล้วเดปก็สามารถคว้ารางวัลลูกโลกทองคำในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทตลกและเพลง กลับไปนอนกอดเลย เดปรับบทเป็นชายหนุ่มช่างตัดผมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้น เนื่องจากว่าเขาโดนผู้พิพากษาเทอร์ปินพรากลูกและเมียไปต่อหน้าต่อตา วันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจเปิดร้านตัดผม เพื่อที่จะได้รอการชำระแค้นให้กับผู้พิพากษาเทอร์ปินอย่างสาสม สิ่งที่เซอร์ไพรส์ในหนังก็คือ การที่เดปเอ่ยปากร้องบทเพลง แถมเสียงของเขาก็ยังไพเราะน่าฟังอีกด้วย นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นเดปแสดงสีหน้าและแววตาสุดจะเคร่งเครียด พร้อมกับลงมือฆ่าแบบเลือดสาดแทบจะตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสีสันที่เปล่งประกายเอามากๆในบทบาทการแสดงของเขา เอ็ดเวิร์ด มือกรรไกรจากภาพยนตร์เรื่อง เอ็ดเวิร์ด ซิสเซอร์แฮนด์ ถ้านับกันตามเวลาที่ออกปีฉายเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เดปและผู้กำกับทิมเบอร์ตันร่วมงานกัน ถือเป็นนิมิตหมายดีและจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ได้ร่วมงานกันบ่อย จนกลายเป็นนักแสดงและผู้กำกับคู่บุญคู่หนึ่งแห่งวงการ เดปรับบทเป็นชายหนุ่มนามว่าเอ็ดเวิร์ดถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน ตรงที่ว่านักวิทยาศาสตร์ยังสร้างมือไม่ทัน ก็ดันเสียชีวิต นั่นจึงทำให้เอ็ดเวิร์ดต้องใช้กรรไกรแทนมือทั้งสองข้าง ถ้าภาพเอกลักษณ์อันติดตาของเดปคือตัวละครอันสุดเพี้ยนและแปลกประหลาด เอ็ดเวิร์ดก็คือภาพยนตร์ที่ทำให้นิยามคำนั้นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก ท่าทางการเดิน รวมไปถึงกิริยาต่างๆ แม้ว่าเอ็ดเวิร์ดน่ะจะเต็มไปด้วยความเพี้ยนมากมาย แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเนี่ยเป็นบทบาทของเดปที่ชวนให้คนดูหลงรัก ซาบซึ้ง และประทับใจ เป็นหนังที่เรียกน้ำตาได้เลยล่ะ วิลลี่ วองกา จาก Charlie and the Chocolate Factory ผมบ๊อบสุดชิค ลีลาสุดกวน ผู้สุดตลก นี่คือนิยามของคาแรคเตอร์ป๋าเดปในหนังเรื่องนี้ ถือเป็นการพลิกบทบาทที่โดนใจเหล่าแฟนๆ เพราะเดปได้ผันตัวมาเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลต เป็นขวัญใจของเราเด็กๆ บทบาทในเรื่องนี้ถือได้ว่าจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม พ่วงเข้ากับลีลาการแสดงแบบสุดป่วงพิสดาร และงานสร้างสุดแฟนตาซี นอกจากนี้วิลลี่ วองกายังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในตัวละครตลอดกาลของโลกภาพยนตร์อีกด้วย แจ็ค สเปโร่จากภาพยนตร์ชุด The Pirates of the Caribbean แทบไม่ต้องบอกกันเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ มาจากกัปตันสุดเพี้ยนแห่งมวลมหาสมุทร เรื่องนี้ถือเป็นบทบาทที่เป็น masterpiece ของเดปป์ เขาตกหลุมรักและอินกับบทบาทของกัปตันแจ็คสเปโร่นี้มาก จนทำให้ในช่วง ที่เขาได้เล่นหนังเรื่องนี้ เวลาเขาจะเดินทางไปเที่ยวหรือไปซื้อของ เขาก็มักจะสวมบทบาททั้งลีลา และการแต่งตัวให้เป็น character เดียวกับแจ็คสเปโร่ จนสามารถเรียกรอยยิ้มและสร้างเสียงฮาให้กับแฟนๆ หรือผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก เขายังเคยได้รับเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลออสการ์และลูกโลกทองคำ ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากบทของแจ็คสเปโร่มาแล้วด้วย ชาลี มอร์เดไคจากภาพยนตร์เรื่องมอร์เดไค เดปป์ขอกระดิกหนวดกลับมากวนโลก ในมาด character นักสืบมาดกวนป่วนแสบ พร้อมจะจัดเต็มทั้งเสน่ห์แพรวพราว และเล่ห์เหลี่ยมเหนือชั้น character ที่ไม่เหมือนใครทำให้ผู้ชมต้องคลั่งไคล้นอกจากนี้ หนังยังรวมนักแสดงโดยมากฝีมืออีกด้วยไม่ว่าจะเป็นกวินเนต พัทโท ยวนแมคเกรเกอร์ เป็นเรื่องราวของสายลับในคราบ นักซื้อขายงานศิลปะมาดผู้ดี ชาลี มอเตอร์ไค มีภรรยาสวยเลิศแต่จอมเหวี่ยง อย่างโจฮันนา และคนรับใช้ขาโหดคู่ใจอย่างจ็อก ออกตะลุยภารกิจระดับโลก เมื่อเขาได้รับมอบหมายจากสารวัตรให้งัดเอาเสน่ห์ใช้ทุกเล่ห์กล ตามหาภาพเขียนล้ำค่าที่ถูกขโมยไป ซึ่งล่ำลือกันว่ามีรหัส ลับซ่อนอยู่ นำไปสู่ขุมสมบัติจำนวนมหาศาลของพวกนาซี หนังเป็นผลงานกำกับของเดวิดคอป แมดแฮทเทอร์ จากเรื่อง Alice in Wonderland เดปป์ยังคงมาพร้อมกับ character เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันและความเพี้ยนอยู่เช่นเคย การมารับบทเป็น แมดแฮทเทอร์ในเรื่องนี้ เดปป์ต้องผ่านการ makeup สุดจัดจ้าน และยังต้องแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเครื่องแต่งกายสุดแฟนซี เดปป์ร่วมประชันบทบาทกับมีอา ในบทบาทของอลิส ที่ต้องเดินทางกลับสู่ดินแดนพิศวง เพื่อยุติการครอบครองบัลลังก์อันโหดร้ายของราชินีแดงลงให้ได้ ลีลาการแสดงของเดปป์เรียกว่าโดดเด่นแล้วก็หลุดโลก จนทำให้นี่กลายเป็นหนึ่งบทบาทสำคัญที่หลายคนจะนึกถึงเมื่อได้ยินชื่อของชายหนุ่ม นามว่าจอห์นนี เดปป์ อย่างน้อยคงต้องมีสักเรื่องนะคะ ที่แฟนตัวจริงอย่างพวกเราต้องดูผ่านตามาบ้าง เอ้า ใครครบทั้ง 9 เรื่องยกมือขึ้น ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ